สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เคลลี่ ธนะพัฒน์อวดภาพหวานโพสต์ภาพกินไอศกรีม แต่ทำเอาโฟกัสผิดจุด จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างเคลลี่ ธนะพัฒน์เปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย รวมไปถึงเพจดังอย่างเจ๊มอย108ที่ระบุข้อความว่า อุ๊ยเปิดตัวแล้วหรอคะ หัวใจไม่ว่างแล้วพี่แคลของน้อนปลอกูเกิดมาเพื่อครองตัวโสดแดกชาบูจนอ้วนแล้วตายจากไป และในเวลาต่อมาเคลลี่ ธนะพัฒน์เผยความสัมพันธ์พลอยไพลินหลังเปิดตัวรูปคู่สาวคนใหม่โดยเคลลี่ ธนะพัฒน์ก็ได้เปิดเผยว่าความสัมพันธ์กับคุณพลอยไพลินหญิงสาวที่อยู่ในภาพเคลลี่ ธนะพัฒน์ได้ยอมรับว่าก็กำลังคุยกันอยู่แต่ว่าของแบบนี้เราก็ต้องทำความรู้จักกันไปก่อนจะให้สัมภาษณ์อะไรก็ต้องเกรงใจเขาถามเขาก่อนตนไม่เคยปิดบังเรื่องส่วนตัวเคยให้สัมภาษณ์ตอนนั้นที่เลิกกับภรรยาคือไม่ได้มีใครแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ปิดใจเพราะอายุก็ไม่น้อยแล้วและล่าสุดเคลลี่ ธนะพัฒน์อวดภาพหวานต่อเนื่องโพสต์ภาพกินไอศกรีมแต่ทำเอาโฟกัสผิดจุดจนนักแสดงหนุ่มแอนดรูอ๋อมโผล่คอมเมนต์ทันทีโดยงานนี้เคลลี่ ธนะพัฒน์ก็ได้โพสต์รูปภาพขณะกินไอศกรีมขณะที่ข้างหน้ามีรูปภาพสาวสวยคุณพลอยไพลินอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์นั่นเองท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงอย่างอ๋อมอรรคพันธ์ที่เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าหวานจนมดขึ้นแล้วครับและแอนดรูกรเชกโผล่เมนว่าโฟกัสโทรศัพท์ครับนั่นเองท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ